ค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ยายหน่อยสำราญค่ะ อยู่ที่ทุ่งนานะคะ เรามาดูบ่อปลาจ้า ไม่ใช่บ่อนี้นะ บ่อนี้เป็นบ่อสาธารณะค่ะ ไม่ใช่นะคะ บ่อใหญ่ไม่ใช่ มาดูบ่อเล็กเนี่ย <laughs> บ่อเล็กๆเนี่ยค่ะ โอ้ เจ้าของนากำลังอัดฟางค่ะ เราขับรถผ่านเจ้าของนาก็กวักมือทักดักมือเรียกเลยนะเนี่ย มาดูบ่อให้หน่อย อ้าว จัดไป รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เรามาจากดูบ่ออื่นค่ะ เรามีเป้าหมายแล้วล่ะค่ะวันนี้ แต่ว่าเจ้าของบ่อนี่บอกว่ามาดูให้หน่อย ไม่รู้เราจะเปลี่ยนแผนไหมนะ ถ้าเราชอบของเขาไหมยังไงเนาะ <laughs> ดูก่อน นี่ค่ะกำลังดูบ่อกันค่ะทุกคนค่ะ บ่อเล็กๆค่ะ บ่อเล็กๆนะคะ นู่นเจ้าของบ่ออยู่นู่นค่ะ กำลังอัดฟางอยู่นู่นค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็อัดฟางไว้ให้วัวให้ควายเนาะ นี่แหละค่ะ วิถีชาวนาของเราเนาะ ข้าวงามๆก็ได้เฟืองเยอะๆค่ะ ได้เฟืองว่าซั่น ได้ฟาง ได้ฟาง ตกลาวอีกแล้ว ตกอีสานอีกแล้ว ยายหน่อยนะพูดตกอีสานอีกแล้ว พูดไทยไม่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะบ่อที่เรากำลังมาดู นู่นไปดูอัดฟางเพลินเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูมดูอัดฟางอยู่นู่น นู่น นู่นค่ะ คนอัดฟางอยู่นู่น เออ โอ้ ดูบ่อปลาไม่ยอมลงน้ำนะ ใช้ของ ใช้ไม้ ใช้หิน ใช้อะไรแทน นู่นค่ะ ออนซอนฟางได้ตั้งหลายก้อน เพราะว่าข้าวเขางามๆค่ะ ของเจ้าของบ่อยืนอยู่นู่นนะ ทักให้เรา เรียกเรา มาซื้อบ่อปลาเหรอ มาเหมาบ่อปลาเหรอ มาดูให้หน่อยค่ะ เราก็จัดการเลย มาดูเลย เป็นยังไง จะชอบกันไหม จะคุยกันยังไง ราคงราคากันจะจ้าจะจ่วยกันยังไง ก็กำลังพิจารณาอยู่นี่ค่ะ กำลังพิจารณาอยู่นี่แหละ นี่แหละ ว่าจะยังไงกัน ว่าจะยังไงกันนะคะ จะชอบไหม ชอบไหม ชอบพอกันไหม คุยราคาได้กันไหม บ่อนี้แหละค่ะ โอ้ ดูเขาอัดฟางดีกว่าเนาะ ดูเขาอัดฟางก็สนุกดีนะ <laughs> ก้อนหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะคะ แถวเนี้ยเขาอัดฟาง คือถ้าเป็นเจ้าของนาอัดเองอะ จ้างเขาอะก้อนละกี่บาทเนาะ ลืมถามไป แต่ว่าถ้าเอาไปขายเป็นก้อนก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งตกอยู่ 30 กว่าบาทนะคะ แพงเหมือนกันนะ ก้อนหนึ่งอะ 30 กว่าบาทนะคะ ก้อนหนึ่งอะ ที่เราไปซื้อย่อยซื้อปลีกอะเนาะ แต่ว่าราคาหน้านาหน้างานที่เขาขายกันไม่รู้เท่าไหร่นะ ไม่ได้เดินไปถามเขาค่ะ เสียงดังอยู่โน่นนะ <laughs> โน่นแหละค่ะ อัดฟางอยู่โน่นแหละค่ะ <laughs> เจ้าของนา ก็น่าสนุกดีค่ะ ได้ฟางเยอะค่ะ เพราะว่าข้าวงามๆ ข้าวงามก็ได้ฟางเยอะเนาะ เอ้า น้องเสื้อสีม่วงอะ ดูบ่อปลาเด้อ ไม่ใช่ดูเขาอัดฟาง บอกให้ดูบ่อปลา ไปดูเขาอัดฟางเฉยเลย <laughs> นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของพวกเราเนาะ ใครเรียกไม่ได้ต้องดูให้ค่ะ ใครเรียกไม่ได้ ใครจะขายบอกเรา เราดูให้ทันที ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งเนาะ <laughs> มักไม่มักอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> บ่อเล็กๆค่ะ บ่อไม่ใหญ่หรอก บ่อเล็กๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเล็กพริกขี้หนูหรือเปล่านะ ดูซิ ดูซิ เล็กพริกขี้หนูหรือเปล่า ดูซิ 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 น่าจะรู้เรื่องแล้วนะคนดูอะ นี่แหละค่ะ ใครที่อยู่ดูคลิปของยายสำราญย่านผัวหนี <laughs> ประเมินราคาให้หน่อยนะว่าบ่อนี้น่าจะซื้อกี่บาทดี ทายมาสิ ทายมาสิ น่าซื้อกี่บาทดี <laughs> จะให้ทาย จะให้ทาย คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ <laughs> ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ กลัวยาวไปนะ กลัวเพื่อนจะรำคาญเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้อยู่ที่ทุ่งนานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของบ่อก่อนจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ